สวัสดีครับก่อนหน้านี้พี่โตเคยลงคลิปซื้อรถไถฟอร์ดนะครับผมตอนที่ทางร้านเรวัตกำแพงแสนเขาเอารถไถ มาส่งให้ที่บ้านนะฮะตอนนั้นก็มีเพื่อนๆสนใจเข้ามาชมคลิปมากถึง 4,000 วิวเลยนะครับผมพี่โตก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับรถไถอีกนะฮะ โดยในคลิปนี้นะครับผมเราจะมา คุยกันถึงว่ารถไถฟอร์ดเนี่ยมีทั้งหมดกี่รุ่น แล้วที่เขายกให้เป็น3รุ่นในตำนานเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างนะครับผมรถไถฟอร์ดมีมากมายหลายรุ่นมากเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะ ยกตัวอย่างเท่าที่จำได้นะครับผมก็จะมีรุ่น 5,000 5,600 6,600 7,600 5,610 6,610 7,610 5,640 6,640 7,640 7,740 อันนี้เป็นต้นนะครับผม ทั้งหมดที่พี่โตพูดมานะครับผมก็จะเป็น รุ่น4สูบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น รถไถรุ่นที่เป็น6สูบเนี่ยก็จะมีมากกว่านี้อีกนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง รถในรุ่น4สูบกันก่อนนะครับผมรถไถฟอร์ด4สูบแต่ละรุ่นที่คนนิยมใช้กันมากที่สุดนะครับผม ที่ได้ชื่อว่าเป็น3รุ่นในตำนานเนี่ยก็จะมีรุ่น 5,000 6,600 แล้วก็ 6,610 นะครับผมแล้ววิธีการดูรถแต่ละคันนะครับผมว่ารถคันนี้เป็นรถไถรุ่นอะไรเดี๋ยวพี่โตจะมา อธิบายเกี่ยวกับรถแต่ละรุ่นให้ฟังนะครับผมว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยมีวิธีการดูแบบไหนนะครับผมรถรุ่น 5,000 นะครับผมข้อสังเกตง่ายๆก็คือรถรุ่น 5,000 เนี่ยท่อ ID นะครับผมเขาจะเป็นท่อ ID เหลี่ยม หัวฉีดสูง ปั๊มเขาจะเป็น2แบบนะครับผมก็คือจะมีเป็นปั๊มแบนกับปั๊มกลมรุ่นเก่าปั๊มกลมรุ่นเก่าจะไม่เหมือนกับปั๊มกลมที่อยู่ในรุ่น 6610 รุ่น 3 นะครับผมคือจะเป็นคนละรุ่นกันเลยนะครับผมส่วนท่อนเกียร์ของรุ่น 5,000 นะครับผม จะไม่มีท่อน้ำมันยื่นออกมานะครับผมเสื้อเกียร์เนี่ยมันก็จะเรียบๆไปเลยนะฮะแล้วก็ท่อนท้ายเนี่ยจะไม่มีกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมส่วนรถไถฟอร์ดรุ่น 6,600 ท่อ ID จะเป็นท่อ ID กลมเล็กหัวฉีดสูงปั๊มแถวหรือบางคนก็จะเรียกว่าปั๊มแบนนะครับผมท่อนเกียร์เนี่ย จะมีท่อน้ำมันต่อยื่นออกมาจากเสื้อเกียร์นะครับผมแล้วก็ท่อนท้ายนะฮะจะมีกรองน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงใต้ขาดาบนะฮะหรือบางคนก็จะเรียกว่าอยู่ตรงใต้เบาะคนขับ อยู่บนที่พักเท้านะครับผมและรถไถฟอร์ดรุ่น 6,610 นะครับผมจะแบ่งออกเป็น3รุ่น ใหญ่ๆนะฮะก็จะมีเป็น รุ่น 1 รุ่น 2 แล้วก็รุ่น 3 นะครับผม หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Mark 1 Mark 2 Mark 3นะฮะ ถ้าเป็น 6,610 รุ่น 1 จะเป็นท่อ ID กลมเล็กหัวฉีดสูง ปั๊มแถว ถ้าเป็น 6610 รุ่น 2 จะเป็นท่อ ID กลมใหญ่หัวฉีดเตี้ย ปั๊มแถว แล้วก็ถ้าเป็น 6610 รุ่น 3 จะเป็นท่อไอดีกลมใหญ่หัวฉีดเตี้ย ปั๊มกลมหรือว่าปั๊มเฮดนะครับผม ส่วนท่อนเกียร์กับท่อนท้ายนะฮะหรือว่าท่อนไฮดรอลิกเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมท่อนเกียร์จะมีหน้าต่างสี่เหลี่ยม แล้วก็มีท่อน้ำมันยื่นออกมานะครับ ส่วนท่อนท้ายจะมีกองน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงข้างปั๊มขาวนะฮะหรือว่า ตรงใต้ที่พักเท้านะครับผมการอธิบายในคลิปนี้นะครับผมเป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะฮะยังไม่ได้เจาะลึกเรื่องรายละเอียดนะครับผมเพราะว่าถ้าจะให้ดูลึกเรื่องรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องดูรหัสเครื่องรหัสเกียร์รหัส ท้ายด้วยนะฮะรหัสฝาไฮอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยว พี่โตจะค่อยๆทำคลิปอธิบายแบบเจาะลึกไปให้ฟังทีละรุ่นทีละรุ่นในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ